มีอะไรครับหมอ
เปล่าครับ แค่อาการอักเสบกล้ามเนื้อเล็กน้อยครับ ว่าแต่ คนไข้นี่เป็นน้องสาวคุณเหรอครับ งั้นผมขอตัวแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวครับหมอ ช่วยดูก่อน
ผมขอตัวไปตามผู้ช่วยแป๊บนึงครับ รีบรับสิวะ
ชักช้านั่นแหละถ้าคุณไม่ช่วย งั้นเราไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ
คุณหมอคะ นี่คือรายชื่อของคนไข้คนเมื่อกี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีอะไรครับคุณหมอ
น้องสาวคุณอยู่ไหมครับ
หยุดนะ หยุดนะ
แกทำบ้าอะไรกับน้องสาวแกวะ
นี่แกทำอะไรน้องสาวฉันอะ ขอร้องล่ะ อย่าแตะต้องตัวเธอเลยนะ พ่อกับแม่ของเรา เสียไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เหลือแค่ฉันกับน้องสาวแค่สองคน
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
นี่มันบ้านของฉันนะ คุณจะมาบุกรุกแบบนี้ไม่ได้ น้องสาวของฉัน ป่วยมาหลายปีแล้ว ฉันมียาแล้วก็ใบสั่งยาด้วย นี่ครับยา นี่ใบสั่งยาครับ นี่คุณหมอ คุณไม่ยอมรักษาน้องสาวผมยังไม่พอ คุณยังมาบุกรุกบ้านของผมอีก น้องสาวของผมแค่ป่วย คุณต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ พอดีช่วงนี้ผมทำงานหนักไปหน่อยเลยไม่ค่อยได้พักผ่อน พอดีผมขอให้นิดหน่อยครับ ขอไปดื่มน้ำได้ไหมครับ
ที่ครัวครับ กินแล้วก็รีบออกไป
ขอบคุณครับ เรื่องนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำดื่มครับ แล้วก็ ขอโทษอีกทีครับ
เชิญครับ
ก่อนผมออกมา ผมได้เอายาของน้องสาวเขาไปใส่ในตู้กดน้ำ แล้วเขาก็ได้ดื่มน้ำนั้น ไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็ปวดท้องอย่างรุนแรง และนี่ก็เป็นโอกาสดีของผมที่จะสามารถช่วยน้องสาวของเขาออกมาได้ เพราะผมไม่มีวันทิ้งผู้หญิงคนนั้นไว้แน่นอน และผมก็ได้พาเธอไปกับผม ตื่นแล้วเหรอครับ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คุณปลอดภัยแล้วครับ
ฉันกำลังจะตายเหรอ
ไม่ใช่ครับ คุณสบายดีครับ
คุณฉันรู้ว่าฉันป่วยหนักพี่ชายฉันอะรักษาฉันมาตั้งหลายปีแล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย ขอร้องแหละคุณบอกความจริงกับฉันเถอะ
ผลตรวจคุณออกมาแล้วนะครับ คุณไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ สบายใจได้ครับ
แสดงว่าฉันก็ไม่ตายแล้วสิ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้คุณพักผ่อนก่อนนะครับ
งั้นต่อไปฉันก็ออกนอกบ้านได้แล้วสิ
ครับ
อืม
นี่เป็นส่วนสาธารณะของโรงพยาบาลนะครับ
จริงเหรอ
อันนั้นก็เป็นผู้ป่วยนอกครับ
ดอกอะไรเยอะไปหมดเลยอ่ะสวยจัง
คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ
มิวอายุจะ 30 แล้ว แต่ก็ไม่เคยเผชิญโลกภายนอกเลย มิวเลยสงสัยและประหลาดใจกับสิ่งต่างๆที่เธอพบเจอ หลังจากที่ผมได้อยู่กับมิว ผมก็ละสายตาจากมิวไม่ได้เลย มีที่สวยๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไป
ขอบคุณมากเลยนะฉันไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ ฉันเพิ่งรู้ว่าโลกภายนอกสวยงามขนาดนี้
มิว เรื่องพี่ชายของคุณ คือผมมีเรื่องสำคัญจะ นี่คุณทำอะไรของคุณฮะ
ไม่อ่ะฉันหอมคุณไม่ได้เหรอ
ได้สิ แต่ คือคุณต้องชอบผมก่อน
ก็ตอนนี้ฉันก็ชอบคุณอยู่นี่
ขอบคุณนะครับ แต่ผมหมายถึงชอบแบบอยากเป็นแฟนกันนะครับ
งั้นเราไปเดทกันไหม ทำไมอ่ะคุณไม่อยากเดทกับฉันเหรอ
ผมอยากเดทกับเธอแน่นอน เพราะเธอสวยมากแต่ว่าผมไม่มีทางหลอกใช้เธอแน่นอนเพราะยังไงผมก็ต้องปกป้องเธอให้ได้
ผมว่า งั้นเรามาเริ่มจาก เราไปดูหนังโรแมนติก Netflix ที่ห้องผมก่อนดีกว่าไหมครับ
Netflix Netflix อ๋อคุณหมายถึงแอปดูหนังใช่ปะ
<laughs> ใช่ครับ เราไปกันเลยไหมครับ
ไปสิ
คุณคือคุณมิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ชายของคุณกำลังตามหาตัวคุณอยู่
คุณอยู่ให้ห่างจากเขานะครับ
ใจเย็นครับคุณผู้ชาย กรุณาอย่าขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ พี่ชายของเขากำลังตามหาตัวเขาอยู่
แล้วไงครับ มิวเขาอายุจะ30แล้วนะครับเขาบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วอีกอย่างเขาไม่อยากกลับไปบ้านหลังนั้นแล้วครับ
พี่ชายของเธอป่วยหนัก เขาต้องการพบเธอ
ได้ค่ะ
อย่าไปฟังนะครับมิว อย่ากลับไปครับ
คุณเป็นไรไปอ่ะนั่นมันพี่ชายฉันนะเขาดูแลฉันมาโดยตลอดและตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจากฉัน
ดูแลคุณนั่นเหรอ แต่คุณไม่เคยป่วยเลยนะมิว นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกคุณ
อะไรนะ
เขาแค่พยายามกักขังคุณ เพราะอย่างนี้ไง คุณเลยไม่มีโอกาสเห็นโลกภายนอกที่สวยงาม เขาโกหกคุณมาตลอด
ไม่อ่ะเป็นไปไม่ได้ฉันป่วยมาตลอด
มิว คุณฟังผมนะ คุณต้องหนีออกมาจากเขา คุณก็รู้ว่าที่จริงแล้วมันมีบางอย่างผิดปกติ
มันไม่สำคัญหรอก เขาเป็นพี่ชายฉัน ฉันต้องไปหาเขาตอนนี้ คุณตำรวจคะเราไปกันเถอะค่ะ
มิวเดี๋ยวผมไปด้วย
ไม่เป็นไรฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ไปเถอะค่ะ ฉันคุยกับคุณตอนนี้ไม่ได้
ผมไม่ได้มาคุยกับคุณ ผมมาคุยกับพี่ชายคุณ
ฮะ อะไรนะ
นี่คุณจะอยู่ในบ้านตลอด24 ชั่วโมงไม่ได้นะครับ ออกไปเดินเล่นกับผมหน่อยไหมครับ
ออกไปจากบ้านผมซะ นี่คืออะไร
ใบสมัครเรียนมหาลัย คุณกับน้องสาวของคุณต้องเรียนมหาลัย เพื่อชีวิตที่ปกติ และอนาคตที่ดีครับ
หยุดพอได้แล้วคุณไม่เห็นเหรอว่าพี่ชายฉันป่วยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวผมจะรักษาพี่ชายคุณเองครับ
คุณไม่เข้าใจสิ่งที่พวกผมเจอหรอก
คุณกับน้องสาวของคุณเสียพ่อแม่ไป เพราะอย่างนั้นคุณเลยไม่อยากเสียน้องสาวคุณไปอีก คุณเลยจึงกักขังน้องสาวคุณไว้ แต่คุณรู้ไหมครับการที่คุณทำแบบนี้ มันเป็นการพรากชีวิตน้องสาวของคุณไปนะครับ ถ้าคุณรักน้องสาวคุณจริง คุณต้องปล่อยให้เธอมีชีวิตอิสระครับ
พอได้แล้ว คุณออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไงล่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไป
ออกไปซะ แต่ว่า ฝากดูแลน้องสาวของฉันด้วย
พี่
สัญญากับผมสิ ว่าคุณจะดูแลน้องสาวของผมเป็นอย่างดี ขอโทษนะมิว ที่พี่ขโมยชีวิตของมิวมาตลอดหลายปี
ผมสัญญาครับ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีนะมิว เขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องมิว
ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
พวกผมต่างหากครับที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่ดูแลพวกเราตลอดหลายปี ไปเถอะครับ การที่เราปล่อยคนที่เรารัก ไปมีชีวิตอิสระ แบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่าความรักที่แท้จริง